ฟอร์ดพีทวันนี้เรามาร่วมงานอะไรกันคะเนี่ยโอ้โหแต่งตัวกันแบบว่า
สวัสดีครับทุกคน
ครับผม
วันนี้เรามาร่วมงานของทางวานิลินครับเป็นวานิลิน
ครับผม
Spring Summer สองพันยี่สิบสาม ครับ
ใช่แล้วครับก็วันนี้มาในลุค Spring Summer
ใช่
cool ๆเท่ๆนี่
cool ๆเท่ๆ ชุดสวยมาก
ใช่แล้วก็ใส่สบายมากเลยครับทุกคน
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างคะตั้งแต่เข้ามานี่คือแบบโอ้โหเขาแบบเตรียมจุดไว้แบบถ่ายรูป
ธีม ใช่
ธีมธีมงานน่ารักมาก
ธีมงานดีแล้วก็น่ารักมากครับแล้วก็
เพราะว่าเหมือนแต่ละจุดแบบเอามีทั้งมุมแบบมุมดอกทิวลิปมุมผ้า
อืม
แล้วก็ข้างในก็คือแบบเป็นเหมือนแบบเป็นโชว์รูมให้ดูแบบเสื้อผ้าของคอลเลกชันนี้ น่ารักมากเลย อืม
ได้เห็นรันเวย์หรือยัง
ยังเลยครับ
ยัง
เออ
เดี๋ยว เดี๋ยวอ่ะเราจะเข้าไปดูต่อเมื่อกี้กำลังแบบเดิน
เดี๋ยวจะแอบไปดู
survey อยู่
ใช่ใช่ฮะ
อ่าฮะต้องถามก่อนเลยว่าชุดเราเนี่ย Spring Summer ของเรามันเป็นแบบสีดำเนาะเป็นยังไง
ใช่ครับ
อืม
บ้าง
ผมว่ามาในมาดของแบบเท่ๆเนาะแบบใส่ได้ง่ายๆในงานทางการหน่อยก็สามารถใส่อะไรอย่างนี้ได้
อืม ใช่ ก็เป็นสไตล์แบบว่าเอาอย่างที่ฟอบอกคือเหมือนเป็นแบบลุคเท่ๆ cool ๆแล้วก็เหมือนจริงๆว่าสีดำรู้สึกว่ามันเป็น match อยู่กับอะไร มันก็คือเข้าไปหมดเลย
ใช่
อืม
ปกตินี่คือเราแต่งตัวสไตล์ยังไงกันบ้างคะ
ส่วนใหญ่ก็จะสีดำของผมก็คือจะเป็นสีดำสีขาวเป็นหลักเพราะว่ามันมันใส่เรียกว่าใส่ได้ไปได้ทุกงานจะงานแบบออกไปเที่ยวหรือแบบออกไปทำงานก็ได้
ใช่ผม ดำง่ายครับ ใช่ ยิ่งกางเกงยีนตัวเนี้ยผมชอบมากทุกคนเดี๋ยวทุกคนรอดูรูปนี่ผมก็
เออ
เขา
ดู
ชมเขาชมตั้งแต่เขาใส่ชอบมาก
แสดงว่าถูกใจ
ถูกใจถูกใจครับ
ถูกใจผมก็แบบว่าชอบสูทมากเลยครับ
เพราะว่าจริงๆของวันนี้นี่คือเขาแบบว่าแบบเออวัยรุ่นด้วยเนาะแล้ว
ใช
ใช่ใช่
ก็ดูดูแบบว่าดูอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ
่
high class ด้วย
ใช่เพราะว่าเรามีโอกาสได้ใส่ในออกงานหลายๆครั้งเหมือนกันก็ปลื้มครับดีใจชอบ
อืม อืม ใช่ปกติจะเห็นได้แบบว่าอ่ะพี่พี่สไตลิสต์เอาแบบมาให้เราใส่
ใช่
match กับงานเวลาไปออกงานแต่คือครั้งเนี้ยเรามาได้ร่วมงานของทางวานิลินเอง่เลยดีใจมากครับ
ใช
เราได้ได้เดินดูเอ่อเสื้อผ้าบ้างไหมคะ
อืม
เมื่อกี้ดูไปหนึ่งราวครับชอบตัวนี้มาก
ยัง ดูไปราวหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวมันมีอีกหลายราว
ก็คือเล็งแล้วเราเริ่มเล็งแล้ว
ใช่ก็ไม่แน่ว่าอาจจะ
<laughs>
F เหมือนกัน
ใช่
เออเราเอ่อฝากเนี่ยค่ะฝากวันนี้ลินว่าเผื่อใครเห็นแบบว่าชุดที่เราใส่แล้วถูกอกถูกใจยังไงบ้าง
<laughs> อืม ครับผมก็ขอฝากวันนี้ลินไว้ด้วยนะครับใครกำลังหาแบรนด์ไทยที่แบบเสื้อผ้าดี cutting ดีนะครับราคาเหมาะสม
แล้วก็เรียกว่าเข้ากับลุคทุกๆลุคเลย่ในทุกๆสไตล์ในทุกวันเลยก็แนะนำวานิลินนะครับอย่างวันเนี้ยเรามาเป็นสูตรก็คือแบบจะออกไปเที่ยวก็ได้หรือว่าจะมางานแบบหรูๆหน่อยก็ได้
ใช ครับผม ใช่ ใช่
อืม
อ่ะพูดถึงงานของเราบ้างอ่า
งานของผมบ้าง <laughs> ครับผม
อะล่ะ
เข้าเรื่องเข้าเรื่อง
ครับผมก็ช่วงนี้จะเป็น fan meeting ต่างประเทศครับทุกคนก็เดี๋ยวอาทิตย์นี้ไม่ได้อีกสองวัน
ไม่อาทิตย์นี้อีกสองวันเราจะเริ่มเรียกว่าเริ่มบินไป
<laughs> ใช่ ใช่ครับ
เริ่มบิน
fan meeting ที่ต่างประเทศเริ่มบินแล้วเพราะว่าหลังจากเนี้ยเดี๋ยวเราจะบินกันทุกอาทิตย์เลยครับ
ทุกอาทิตย์เลยใช่
อืม
สองคนหรือ
เป็นสี่คน
สี่
สี่คน
ครับ
สี่คน
เป็นเป็น
เป็น
ครับ
ซีรีส์ใช่ไหมคะ
ลิต้าบอย
ใช่ เรียกว่าเป็นช่วงที่แบบว่าเราจะแบบบินไปหา inter fan บ้าง
ใช่
ความพร้อมเป็นยังไงบ้างคะความพร้อม
เกินร้อยครับเราพร้อมจะไปมอบความสุขให้กับทุกคนแล้วเพราะว่า
ใช่ครับ
เราทุกคนบางบางแฟนคลับบินมาหาเราที่ไทยอะไรเงี้ยครั้งนี้เรามีโอกาสได้บินหาเขาก็อยากจะมอบความสุขให้เต็มที่เลยครับ
อืม
เรามีไปประเทศไหนบ้างคะ
ตอนนี้ที่ประกาศแล้ว
ที่ล่าสุดที่เราก็กำลังกำลังจะไปในอีกสองวันก็คือไปไปมาเก๊า
ใช่ มาเก๊าครับ
แล้วก็
แล้วเดี๋ยวจะเป็นไทเปครับผม
ไทเปมี
แล้วก็โตเกียว
โตเกียวโซลฮ่องกง
โซล
โอ้
มะนิลาครับ
มะนิลาครับ
เรียกว่าเป็น
แล้วก็ยังยังจริงๆมันยังมี
ประมาณ
ยังจะ
ใช
อีกครับทุกคน
มีอีก
่
มีนอกเอเชียนอกเอเชียบ้างไหมคะ
ตอนนี้
ช่วงนี้ถ้าเกิดดูจากประเทศที่เราไปอ่ะเรียกว่าเป็นเอเชียทัวร์ก่อนครับแต่ว่า
ครับ
ส่วนของแบบอ่ะถ้าเกิดโซนยุโรปเนี่ยก็ถ้าอนาคตมีโอกาสได้ไปก็ไปแน่นอนครับ
ใช่ครับ
แสดงว่าต้องเตรียมการแต่ละประเทศแบบแตกต่างอะไรยังไงนะคะ
เอ่ออย่างแรกคือวัฒนธรรมแต่ละที่มีจุดเด่นแล้วก็เอกลักษณ์ที่แตกต่างกันไปเราอาจจะเอาอาจจะเป็นชุดโชว์หรืออะไรสักอย่างที่แบบเอาไป match กับทางวัฒนธรรมของแต่ละที่ที่เราไปครับเพื่อแบบเหมือนเป็นกิมมิคเล็กๆให้กับแฟนคลับ
ใช่ ใช่ หรือว่า อืม ใช่อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของวัฒนธรรมครับเพราะว่าเราบางประเทศมีสิ่งที่ทำได้และทำไม่ได้อย่างเงี้ยเราก็ต้องศึกษาแล้วก็ปฏิบัติตามด้วยเหมือนกัน
อืม ใช่ครับ
แสดงว่าคือจริงๆเรามีส่วนร่วมในการคิดโชว์ครั้งนี้ด้วยไหมคะ
ถามว่ามีส่วนร่วมในการคิดโชว์ไหมน่าจะไม่มีแต่ว่าเรามีส่วนร่วมในการออกความคิดเห็นดีกว่าครับ
อืม ใช่เหมือนว่าพี่เขาก็อาจจะก็จะวาง
ใช่
pattern มาให้แต่ว่าพอถึงหน้างานปุ๊บน้องอยากปรับอะไรก็เดี๋ยวไปดูหน้างานอีกทีหนึ่งตอนซ้อมครับ
ใช่
ตื่นเต้นไหมเวลาจะไปเจอแบบ inter fan เนี่ยทุกทีคืออยู่แต่แบบที่ไทยแล้วเรารู้อยู่
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นตื่นเต้นทุกครั้ง
แล้วว่าเรามี
จริงๆ
ครับ
เนาะ
แค่แค่คิดว่าแบบเดี๋ยวจะต้องบินจะต้องขึ้นเครื่องบินแล้วแบบไปต่างประเทศก็คือตื่นเต้นแล้วอืม
ใช่
เราแบบว่าลุ้นไหมว่าแบบว่าเฮ้ยแต่ละที่เขาจะแบบว่า welcome เราขนาดไหนยังไง
อืม เอาจริงมาคนเดียวก็ดีใจแล้วครับแต่ว่าเพราะว่าหนึ่งคนก็คือแฟนคลับแต่สุดท้ายแล้วเรารู้สึกว่าทุกคนต้อนรับอย่างดีแล้วก็
ใช่
เรามีกำลังใจในการทำงานมากบินไปเหนื่อยๆพอไปเจอแฟนคลับมันก็หายเหนื่อยแล้วอะใช่
มันเหมือนแบบแค่ไปถึงปุ๊บเห็นว่ามีคนมีพี่ๆแฟนคลับรอเราอยู่แล้วแบบส่งเสียงกรี๊ดให้ทุกครั้งที่ที่เราเรียกหันไปหามันแบบมันเหมือนเป็นกำลังใจในการทำงานในทุกวันเลยฮะ
ใช่ ใช่ครับ
อืม
อย่างนี้คือดูคิวบินแล้วคือบิวบินกันแบบเป็นนกเลย
ใช
เราจะแบ่บว่ามีผลงานอะไรมาให้แฟนๆได้รอติดตาม
อ่า
มีมีมี
อ่ะถ้าถ้านอกเหนือจาก fan meeting ที่ทุกคนน่าจะได้เห็นกันน่าจะเป็น
ใช่
vlog เล็กๆของแต่ละประเทศที่เราไปครับ
ใช่ เก็บ behind ให้ทุกคนให้หายคิดถึง
ใช่ทุกคนก็อาจจะเห็นไลฟ์สไตล์ของพวกเราทั้งสี่คนแบบเวลาไปอยู่ที่นู่นไปเที่ยวหรือแบบไปร้านอาหารแต่ละที่ว่าแบบเป็นยังไงบ้างครับ
ใช่
เราจะเน้นเรื่องอะไรเป็นแบบพิเศษ
เอาจริง
มันอาจจะเน้นเน้นตาม
vlog เรา
character
ใช่มันอาจจะแล้วแต่แล้วแต่ที่ครับบางทีอาจจะไปเรื่องการกิน
<laughs> การกิน
เรื่องการเที่ยวในเมือง
อะไรที่พูดถึง
ใช่
นั้น
ก่อนนี่คือตั้งใจสุด
ๆกิน
เรื่องกิน
กิน
มันสำ
มัน
เรื่องใหญ่อะ
ใช่เพราะว่าทุกประเทศที่เราไปเหมือนของกินจะสำคัญอันดับแรก
เพราะว่าบางที่เนี่ยมันจะมีแบบว่าเขาเรียกว่า traditional food signature ของแต่ละที่ซึ่งแบบถ้าเราไม่ได้ไปก็คือไม่มีโอกาสจะกินอย่างนี้แต่เรามีโอกาสและต้องไปแบบไปลองให้ได้ครับ
signature ใช่ ใช่ครับ
อ่ะฝากฝากแฟนๆติดตามพวกเราหน่อยดีกว่าค่ะรวมถึง
อ่า
inter fan ที่จะมารอรับเจอพวกเราด้วย
อืม อ่ะไป
ได้เลยครับก็ ฝาก support พวกเราทั้ง สี่ คนด้วยนะครับกับ
ครับผม
fan meeting ต่างประเทศที่เราที่กำลังจะเกิดขึ้นในอีก สอง วัน แล้วก็ยิงยาวไปอีกหลายเดือนเลยครับผมรวมถึงคอนเทนต์ต่างๆ
ใช่
ของพวกเราด้วยในปีนี้ใครที่แบบว่ารอดูผลงานหนังซีรีส์หรือคอนเทนต์ของพวกเราอยู่ก็สามารถติดตามรายละเอียดได้ที่ มี ม วาย Official ครับ
ครับผมแล้วก็มีอีกหลายเมืองเลยนะครับที่ยังไม่ประกาศก็ใครกดบัตรไม่ทันแล้วอยากตามไปเมืองอื่นๆก็รอติดตามได้เลยนะครับทุกคน
อืม อืม ใช่ครับ ส่วนใครที่แบบว่าอยากไปแต่แบบติดธุระหรือไปไม่ได้เนี่ยก็ยังสามารถ support พวกเราได้ทางออนไลน์นะครับ
ครับผมขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับสุดท้ายนี้ฝากวันดิลิน Spring Summer สองพันยี่สิบสาม ด้วยนะครับ
ฝากด้วยครับวดินครับ